ตอนที่ 95 ศัตรูเต็มเมือง เรือนหยางลิ่งในวังจือจิน มีความสูงพอจะทอดตามองทั้งเมือง ชั้นบนสุดเป็นหอเก็บตำรา ด้านนอกหอตำราประดับด้วยรูปสลักมังกรพ่นน้ำ ท่านอาของหงสู่ปลูกต้นไม้ไห่ถังไว้5 ต้น หลายวันมานี้ สีเฟิ่งเหนียนย้ายจากเรือนชิ่งหลิวมายังหอตำราภายในเรือนหยางลิ่ง มักยืนข้างหน้าต่างนานเป็นชั่วยาม หงสู่เป็นอิสระในพื้นที่เพียงเล็กน้อยของอุทยานอู่ถง ดั่งปลาจินหลีแหวกว่ายในสายธาร แต่ในเมืองตนหวงไม่อาจกระทำโดยสิ้นเชิง บัดนี้ราษฎร 7-8 หมื่นคนล้วนต้องยืมจมูกนางหายใจ นางก็คล้ายฮ่องเต้หญิงว่าราชการหลังม่าน แม้มีนางกำนันมากความสามารถช่วยจัดการเรื่องทางการเมือง แต่เมืองตนหวงมีอำนาจอิทธิพลหลายฝ่ายพัวพัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนยุ่งเหยิง ต้องให้นางตัดสินใจครั้งสุดท้าย ดีที่สีเฟิ่งเหนียนไม่ให้นางตามติดอยู่ข้างกาย โลกนี้ไม่มีกำแพงไม่รั่วลม ต่อให้กำแพงนี้เป็นกำแพงของครอบครัวโอรสสวรรค์ ก็ปิดบังไม่อยู่เช่นกัน สีเฟิ่งเหนียนมักลอบสัญจรในวัง สัมผัสได้ถึงคลื่นใต้น้ำ เขาไม่ทราบว่าเป็นสภาพปกติของวังจี้เซียนและเมืองตนหวงหรือไม่ เคยถามหงสู่ครั้งหนึ่ง นางเล่าว่าเมืองตนหวงในมือของท่านอา แต่ไรมาไม่อาจควบคุมปากควบคุมคน ตอนนั้นจอมมารลั่วหยางอยู่นอกเมือง เมืองตนหวงก็เหมือนทรายร่วนกระจายถาดหนึ่ง กลุ่มอิทธิพลที่ได้รับบุญคุณจากท่านอานาง ล้วนดูดายให้ท่านอานางออกจากเมืองไปเพียงลำพัง จนได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาและลั่วหยางจากไป พวกนั้นถึงทำเรื่องปักบุปผาบนผ้าดิน ส่วนราษฎรเหล่านั้น ส่วนมากเห็นเป็นเรื่องสัจธรรมแห่งฟ้า ท่านเป็นเจ้าเมืองตนหวง ท่านไม่ออกโรงแล้วผู้ใดจะออกโรง ท่านมอดม้วยก็เปลี่ยนเจ้าเมืองคนใหม่ หากเมืองแตก ไม่ว่าลั่วหยางจะสังหารเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์อย่างไร ตั้ง 7-8 หมื่นคน คงไม่อาจสังหารมาถึงหัวพวกตนได้ไม่ใช่หรือ เปลี่ยนเจ้าเมืองใหม่ อย่างมากก็แค่ทุกคนทุกยากลำบากร่วมกัน ยังดีกว่าฝืนออกไปให้จอมมารเชือดในตอนนี้ สีเฟิ่งเหนียนฟังแล้วได้แต่ยิ้มยิ้ม หงสู่ถามในตอนนั้นว่า หากวันหนึ่งทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง ไม่อาจรักษาประตูแผ่นดินทางตะวันตกเฉียงเหนือ ราษฎรร้อยหมื่นของเปยเหลียงเต้าต่างยอมจำนน ถึงขั้นสวามิภักดิ์เปยมัง หันมาต่อกรกับทัพเปยเหลียง เตี้ยนเซี่ยจะท้อใจหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนย้อนถาม หากเจ้าเป็นข้าจะทำอย่างไร นางไล้ปลายนิ้วมือบนริมฝีปาก ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า หากบ่าวเป็นผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์เปยเหลียงอ๋องอย่างท่าน หากมีเรื่องแบบนี้ขึ้นจริง ไม่ให้ข้าพบก็ยังพอทำเนา หากพบเข้าหนึ่งคนก็สังหารหนึ่งคน สีเฟื่องเหนียนถอนหายใจ เจ้ามาเป็นเจ้าเมืองตนหวง ออกจะใช้คนมากสามารถไม่เหมาะกับงานแล้ว แดนละมนเป็นสุสานแห่งวีรบุรุษ หงสูเล่าถึงดินแดนค่อนไปทางเหนืออีก500 ลี้ เป็นสถานที่ของเหตุการณ์ก้าวกระบี่สกุลอูทลายหมื่นพลอาชาในเขตตงจินโจ สีเฟื่องเหนียนจึงบังเกิดความคิดจากเมืองตนหวงไป คืนนั้น บนบัลลังก์มังกรภายในตำหนักหลักของวังจี้เซียน นางสวมชุดคลุมมังกร นั่งเด่นเป็นสง่าบนบัลลังก์ หวังท่าราวเจ้าแผ่นดินทอดตามองใต้ล่า หากคนนางมีอายุของกระโจมหลวงเป่ยหมังได้เห็นเขา คงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นฮ่องเต้หญิงหวนคืนสู่ดรุณ ปลายฤดูวสันต์ก็ทำเหลวไหลหนึ่งราตรี เคราะห์ดีเมืองตนหวงไม่มีการออกท้องพระโรงช่วงเช้า ก่อนฟ้าสาง ทั้งสองก็กลับมาถึงเรือนชิ่งหลิว ร่วมสะสงดังคู่ยวนยาง หงสู่ปรนนิบัติสีเฟิ่งเหนียนช่วยสวมชุดคลุมดำพื้นขาวดังบัณฑิตให้ เขาแบกตะกร้าตำรา หงสู่เดินวนสองรอบ ตรวจสอบว่ามีขาดตกบกพร่องหรือไม่ หวังเพียงสมบูรณ์แบบที่สุด แต่หาข้อบกพร่องไม่ได้โดยแท้ นางยิ้มอย่างเสียดมเสียดาย เตี้ยนเซี่ยแต่งกายเช่นนี้ ช่างเป็นบัณฑิตเปี่ยมกรกวีเต็มท้อง น่าดูชมยิ่ง แต่ว่าชุดหมั่งสีม่วงตัวนั้น ยิ่งน่าดูชมกว่า สีเฟื่องเหนียนตบตบด้ามกระบี่ชุนชิว เอ่ยว่า ไม่ต้องส่งแล้ว หงสู่สายหน้า ส่งถึงนอกประตูตี้จ้างเปิ่นย้วน มาถึงนอกประตูตี้จ้างเปิ่นย้วน หงสู่กล่าวว่าจะส่งอีก10 ลี้ สีเฟื่องเหนียนกล่าวอย่างจนใจ ทำตามวิธีการส่งของเจ้าแบบนี้ กลับเปยเหลียงไปโดยตรงก็แล้วกัน นางช่วยจัดเสื้อผ้าจัดสิ่งของให้เขาอย่างละเอียดอีกรอบ ถามว่า ไม่ใช่ม้าสิงหยกสองราตรีจริงหรือ ต่อให้กลัวเป็นที่สะดุดตา ใช้ม้าดีทั่วไปก็ได้ หากทนรำคาญไม่ได้ จะทิ้งทุกเมื่อก็ได้ สีเฟื่องเหนียนสายหน้า ไม่รู้ผู้ใดจะดูแลผู้ใด เดินเท้าสบายกว่า อยู่จนผูกพันแล้วไม่อาจตัดใจทิ้งได้ นางเอ่ยเสียงอ่อนโยน เตี้ยนเซี่ยเดินทางให้ดี สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า เจ้าเองก็กลับเป่ยเหลียงให้เร็วสักหน่อย ข้ายังคงวาจานั้น ไม่ว่าเมืองตนหวงจะสำคัญอย่างไรในแผนการของเป่ยเหลียง ขอให้เจ้าใช้ชีวิตให้ดี หงสู่ก้มหน้า บ่าวทราบแล้ว สีเฟื่องเหนียนคิดคิดแล้วก็เอ่ยสืบต่อ ถงกว้านขันทีน้อย ให้เจ้าดูเฉยๆสัก2-3 ปี ค่อยส่งไปเรียนอย่างลิ่ง พื้นฐานการศึกษาและมรรคายุทธของเด็กคนนี้ ต้องให้เจ้าเปลืองความคิดจิตใจมากสักหน่อย กล่าวว่าเลี้ยงแบบปล่อยแต่ไม่ดูแล ปล่อยไปตามยถากรรมโดยสิ้นเชิง เช่นนั้นก็ไม่ได้การ หงสู่ยิ้มเอ่ยว่า เตี้ยนเซี่ยวางใจได้เต็มที่ ต่อไปตงโซ่ย่อมทำให้เมืองตนหวงประหลาดใจครั้งใหญ่ ในหอเก็บตำรา มีคัมภีร์เคล็ดลับเหมาะสำหรับเขาฝึกยุทธอยู่หลายเล่มอย่างแท้จริง นับว่าเขาโชคดี สีเฟิ่งเหนียนรับคำคลาหนึ่งเอ่ยเสียงต่ำว่า หวังว่าจะมีคนมุ่งมั่นตั้งใจที่สวรรค์ไม่รังแกเพิ่มขึ้นอีกคน ไปแล้ว เขาหมุนตัวหันหลังให้หงสู่ ยกมือขึ้นโบกอำลา หงสู่คล้ายอยากวิ่งถลาตามเขาไป หนึ่งขาก้าวออก ยังไม่ทันเหยียบพื้นก็หดกลับมา หยุดอยู่เนิ่นนาน เมื่อเสียงระฆังยามเช้าดังแว่ว จึงเดินผ่านประตูตี้จ้างเปิ่นยวนกลับมายังวังเยี่ยถิง ปีนขึ้นยอดเขาตุยชุนทอดตามองไกล เมืองตุนหวง ภายใต้การปกครองของท่านอา กำหนดให้ประชุมเช้าทุก15 วัน การประชุมเช้าประเภทนี้มีขนาดไม่ใหญ่นัก เป็นการรวมกลุ่มของผู้มีอำนาจอิทธิพลที่มีสิทธิ์แบ่งปันผลประโยชน์ดี ท่านอาคิดฟั่นให้เป็นเชือกเส้นเดียวมาโดยตลอด จนใจที่ถึงตายก็ไม่อาจกระทำสำเร็จ กระทั่งความสามัคคีอย่างผิวเผินก็เป็นแค่ความเพ้อฝัน นับประสาอันใด กับการร่วมแรงร่วมใจต่อต้านศัตรู นางรีสองตา เผยให้เห็นแววเหยียบเย็นที่ต่างไปโดยสิ้นเชิงเมื่ออยู่กับสีเฟื่องเหนียน คนถ่อยคอยก่อกวนสมควรโผล่เหนือน้ำแล้ว อันที่จริงทันทีที่ท่านอาตายจาก พวกนั้นก็เริ่มปลุกปั่น โดยเฉพาะหลังจากแน่ใจแล้วว่า จอมมารลั่วหยางคล้านจะยื่นมือเข้าแทรกเมืองตนห่วง พวกจิ้งจอกเฒ่าก็คิดลงดาบกับนางที่อ่อนแอไร้อำนาจ เรื่องชายบำเรอแย่งอำนาจที่แพร่สะพัดอย่างบ้าคลั่งในเมืองอยู่ตอนนี้ มิใช่จวนของพวกเขาโปรยเหยื่อล่อปลาดอกหรือ หงสู่เดินเชื่องช้าลงจากเขาตุยชน แม้นางเป็นสาวใช้ชั้นหนึ่งในจวนเป่ยเลียงอ่อง แต่ทุกปีจะอยู่ในเมืองตนหวงนาน 2-3 เดือน ประจักษ์ถึงการบริหารจัดการทางการเมืองของท่านอาด้วยตาตนเอง กลุ่มอำนาจอิทธิพลที่เห็นนางเติบใหญ่ ล้วนทราบเพียงว่า นางคือหลานสาวที่เจ้าเมืองปลูกฝังให้เป็นเจ้าเมืองรุ่นต่อไป แต่ไม่ทราบว่านางคือจินเซอร์ เดินลงจากเขาตุยชน ผ่านแปลงบุปผาแห่งหนึ่ง พบตงโซ่ซึ่งตื่นมาแต่เช้ามาทำงานแทนอาจารย์ เขายืนนอกแปลงบุปผา หงสู่ยืนอยู่เงียบๆขันทีน้อยเคยเห็นนางแต่ไกลๆยังพอจำได้ลางๆ เห็นนางเป็นนางกำนัลที่ลอบคบหากับผู้มีพระคุณ จึงยิ้มอย่างเหนียมอายทว่าจริงใจ คิดอย่างระวังว่าใต้เท้าช่างศิลาช่างตาแหลมคม พี่สาวท่านนี้ มันเซียนตนห่วงบนจิตรกรรมฝาผนังอย่างไรอย่างนั้น หงสู่ถามเสียงอ่อนโยน เจ้าคือตงโซ่หรือ ขันทีน้อยรีบวางกาน้ำสำริดในมือลง คุกเข่าคำนับอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว ตงโซ่คารวะใต้เท้านางกำนัน หงสู่ยิ้มพลางเอ่ยว่า ลุกขึ้นเถอะ คุกเข่านานไป เสื้อผ้าชุดนั้นของเจ้าจะต้องซักล้างอีก ปลายวสันต์ฝนตกชุก2 วันก็ตก1 ครั้ง หากตากไม่แห้ง สวมใส่ไปก็ไม่สบายตัว ตงโซ่ค่อยๆลุกขึ้น แววตากระจ่างใส ยิ้มเจิดจ้าเอ่ยว่า พี่สาวนางกำนันมีใจเมตตาดั่งพระโพธิสัตว์ รับรองว่ามากวาสนามากความร่ำรวย หงสู่ยิ้มสดชื่น ดูไม่ผิดจริงดั่งคาด อายุน้อยๆก็เป็นคนมีน้ำใจ อาจารย์ของเจ้ามีเสมหะเหนียวข้น มักไอเป็นเลือด เป็นวัณโรค ประเดี๋ยวข้าให้คนช่วยรักษาอาจารย์เจ้า รากโรคาอาจกำจัดไม่ได้ แต่ทำให้เขาสบายในบั้นปลาย ตงโซ่ร่ำไห้โฮ โขกศีรษะกล่าวว่า พี่สาวและใต้เท้าช่างศิลาล้วนเป็นพระโพธิสัตว์เดินดิน ชั่วชีวิตนี้ ตงโซ่ไม่มีวันลืมบุญคุณ และความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพวกท่าน หงสู่เอ่ยเสียงเรียบว่า ร่ำไห้ให้มาก คุกเข่าให้มาก เข้าอารามจุดธูปกราบไหว้ เห็นพระพุทธก็โขกศีรษะ เป็นความเคยชินที่ดียิ่งในวัง รอจนขันทีน้อยเงยหน้า ก็ไม่เห็นเงาร่างพี่สาวนางเซียนแล้ว หงสู่เดินออกจากวังเยี่ยถิง ระหว่างสองวังมีถนนอี้หลงเป็นเส้นแบ่งเขต นางกำนันมือสังหารที่ท่านอาชุบเลี้ยงไว้ ยืนอย่างเคร่งขรึมหน้ายำเกรง สีหน้าท่าทางไม่ยี่หระต่อความตาย มุ่งไปยังประตูไปเซี่ยง ประตูใหญ่ทางทิศใต้ของวังจี้เซียน นางกำนันใบหน้ารูปไข่รายงานเสียงเบาว่า เจ้าเมือง พลอาชาองครักษ์จินอู่500 นายนอกวัง มี300 นายที่จงรักภักดี ส่วนอีก200ล้วนถูกซื้อตัวแล้ว นางกำนันรูปร่างสูงใหญ่ราวบุรุษเอ่ยเสียงเรียบ คนหนู หน่วยสอดแนมส่งข่าวมา นอกจากแท่นปู่เชี่ยที่ยังลังเลไม่แน่นอน ไม่ยอมโผล่หน้ามาแต่แรก ยังมีตระกูลอีเหวินและตวนมู่ สองตระกูลใหญ่ที่กุมทัพไว้ ไม่เคลื่อนไหวเพื่อรอดูสถานการณ์ กลุ่มอำนาจอิทธิพลใหญ่อื่นๆที่เหลือ ล้วนรวมตัวอย่างเปิดเผยที่นอกประตูไปเซี่ยง คิดฉวยโอกาสบุกเข้าวังก่อกบฏ ในบรรดานั้น ตระกูลเหมาจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อจ้างชาวยุทธเกือบ100 คน คิดจะปลาน้ำคน ขณะพลอาชาองครักษ์จินอู่ต่อสู้กันเองภายใน ทหารม้า500 นายนอกเมือง ภายใต้การนำของเหมาโหร จะบุกฝ่าประตูหลักเข้าเมือง ถึงตอนนั้น กองกำลังอานุภาพเกรียงไกรมุ่งมาทางวังจี้เซียน วังจือจินไม่มีกำลังขัดขวาง คนหนู เกรงว่าฝ่ายวางตัวเป็นกลาง จะเอ็นเอียงไปทางโจรกบฏพวกนั้น นางกำนันใบหน้าอ่อนเยาว์สวมชุดคลุมยาวแพรต่วนสีม่วงขมวดคิ้วกล่าวว่า เจ้าวัง เหตุใดไม่ให้บ่าวไปติดต่อจอมมารลั่วหยาง ตอนเจ้าเมืองยังมีชีวิตอยู่ เคยกำชับว่าหากวันนี้มาถึง ให้อัญเชิญจอมมารผู้นี้ มาปราบปรามกลุ่มก่อความวุ่นวายเหล่านี้ แม้ชักนำพยัคฆ์ต้านหมาป่า ก็ยังดีกว่าหมาป่าตาขาวเลี้ยงไม่เชื่องเหล่านี้มาเป็นเจ้าเมืองตนหวง ถึงอย่างไร ลั่วหยางก็เป็นเจ้าวังแต่ในนามของวังเยี่ยถิง ชอบด้วยเหตุผล และด้วยสถานะของลั่วหยาง เชื่อว่าไม่เป็นสาลิกาคองรังนกเขาที่ร้ายกาจเกินไป หงสู่ยื่นมือไปแตะหน้าผากนางกำนันผู้นี้ เอ่ยเยาว่า ลั่วหยางยังไม่ทันเข้าเมืองตนหวง เจ้าก็มือไม้ก่อเกี่ยวไปทางจอมมารผู้นั้นแล้ว ต่อไปคงร้ายกว่านี้ ไม่ขายข้าออกไปหรอกหรือ นางกำนันหน้าแดง ทำแก้มป่องเอ่ยว่า เจ้าวังรังแกคน ตลอดทาง มีขันทีชราที่สองชายแขนเสื้อเปอะโลหิตเข้าร่วมขบวนอีก10 กว่าคน ถึงคลี่คลายความวุ่นวายในวังได้ ต่อหน้าหงสู่ ขันทีพวกนี้วางตนเป็นข้าราชบริพาร พวกเขาเป็นเบี้ยลับที่ท่านอาของหงสู่จัดวางไว้ก่อนตาย บุคคลที่ถูกตอนเหล่านี้เป็นบุรุษอาชาในเสียยิ่งกว่าพลอาชาองครักษ์จินอู่บางคน ฮ่องเต้เลอะเลือนบางพระองค์ มักมอบอำนาจให้แก่ขันทีข้างกาย ใช้ขันทีเหล่านี้ปัดแข้งปัดขาพระญาติหรือเสนาบดีผู้มีอำนาจ มิใช่ไม่มีเหตุผลโดยสิ้นเชิง ขุนนางเสนาบดีมากอำนาจอาจนั่งบัลลังก์มังกรได้ พระญาติชั้นนอกอาจสวมชุดคลุมมังกรได้ แต่ไม่เคยได้ยินว่า ขันทีไม่มีลูกหลาน คิดยกตนเป็นฮ่องเต้ พลเกราะเหลืองทองสวมเกราะหนัก30 กว่านายก็เข้าร่วมขบวน หงสู่ยิ้มยิ้ม ตนมีวิธีตายที่ยิ่งใหญ่อลังการ ก่อนตายย่อมต้องลากหลายร้อยคนฝังรวมด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ เมืองตนหวงจะได้สะอาดหมดจดแล้ว ถึงตอนนั้นก็ถึงคราวกลุ่มอำนาจเป่ยเหลียงที่นางไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังมารับช่วงต่อ ตอนออกจากเป่ยเหลียงครั้งล่าสุด หลี่อี้ซันแห่งศาลาสดับคลื่น บอกกล่าวกลยุทธ์วิธีการแก่นางด้วยตนเอง ซึ่งก็คือแผนการเช่นนี้ แต่ละก้าวไม่ผิดพลาด นางไม่อิดออดแม้แต่น้อย ออกจากเปยเหลียงก็ไม่อาจกลับไปได้อีก นางหันกลับไปมองทางเหนือ เตี้ยนเซี่ยจากไปแล้ว นางกลับไม่ทราบว่า ประตูใหญ่ของเมืองตนหวง บุรุษหนุ่มพกกระบี่ท่าทางราวบัณฑิตผู้หนึ่ง เผชิญหน้า500ทหารม้า หนึ่งพลเฝ้าด่าน รักษาการประตูเมืองเพื่อนาง
岁月随人老。